สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนะครับวันที่24สิงหาคม2566นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงวันนี้ก็เป็นวันที่ สีส้มๆนะครับเป็นหลักนะครับสีส้มๆนะ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันวันละ4คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะครับเน้นผิดตัวนะให้1 2 3ไปเน้นที่2กับ3มันมา1เลยบนเน้นบนนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่นั้นล่างได้ด้วยก็คงจะดีอยู่ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลข ให้ผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับมาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้จดไปก่อนนะครับจดไปเลยนะตามนี้เลยใคร capture หน้าจอได้ก็จับไปนะครับ ครับจดเอาไปนะครับ เด่นบนนะ0123นะครับขอเน้นที่012นะครับประมาณนี้0330 0440 0550 0660 0770 1331 1441 1551 1661 1771นะครับสำหรับชุดวินนะครับ0456712นะครับประมาณนี้นะครับ เห็นชัดเนาะ ครับ0กับ1นะครับ0กับ1นะครับอันนี้เด่นบนนะครับเลือกเอานะครับแต่อาจารย์ขอเลือกที่012นะเป็นหลักนะนี่012นะครับเป็นหลักนะครับ นี่0330 0440 0550 0660 0770นะครับ ขอเน้นที่ตรงท้ายๆนะ ตรงนี้นะเด่นสุดนะ05 06 07 15 16 17นะครับส่วนทางนี้อาจจะตัวรองนะครับตัวรองนะตามนี้นะครับตามนี้นะครับตามนี้ส่วนชุดวินนะครับตามนี้นะครับ ใคร ไม่มั่นใจก็รูดได้เลยรูด0กับ1นะครับ ส่วน2ก็พิจารณาดู สายบนสายทางภาคใต้ก็เลือกเอานะครับ0 1 2 3ให้เลือกเอาตัวหนึ่งนะแต่อาจารย์ขอเลือกที่0กับ1ก็แล้วกันนะครับใครชอบด้วยก็จัดไปใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับรอบนี้ก็มีตามนี้พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงแนวทางก็จะมาวางให้ท่านทุกวันทุกวันนะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะพักผ่อนนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ